สวัสดีครับวันนี้วันพุธที่ 8 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับหลังจากที่ทำการติดฟิล์มกาซูเปอร์นาโนเสร็จกับรถซิตี้คันนี้นะครับก็ ท่านลูกค้าก็ทำการติดหน้าจอ Android มิชิก้า ต่อไปเลยนะครับเป็นตัวนี้เป็นรุ่น L9 นะครับ แรม8 ROM 128 นะครับตัวนี้สามารถเล่น Apple CarPlay ได้นะครับตัวนี้ ทิ้งแค่ บลูทูธนะครับ Apple CarPlay ก็จะมาเด้งขึ้นหน้าจอเลยครับเดี๋ยวเรากลับมาดูตอนหัวหน้าช่างโอมทำเสร็จแล้วก็รีวิวให้ดูกันเลยนะครับแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรถ Honda-City คันนี้นะครับที่เข้ามาติดฟิล์มมีกาซูเปอร์นาโนตำหนิ 3560 3หลัง 80 นะครับเพื่อทำการติดฟิล์มเสร็จท่านลูกค้าก็ทำการติดหน้าจอ Android มิชิก้านะครับ แรม8 ROM 128 นะครับรุ่น L9 นะครับซึ่งสามารถเล่น Apple CarPlay นะครับสามารถดูแผนที่แบ่งครึ่งแผนที่ได้นะครับเป็น Android 11 นะครับเดี๋ยวเรา เข้าไปดูหัวหน้าช่างโอมทำการ รีวิวกันเลยนะครับ
ครับเมื่อเราได้ทำการติดตั้งหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวนี้เราอยู่กับ Honda-City นะครับ ได้ทำการติดหน้าจอ Android มิชิก้า ตรงรุ่นนะครับตัวนี้เป็นขนาด 10 นิ้วนะครับเป็นรุ่น L9 นะครับเป็น RAM 8 ROM 128 นะครับตัวนี้ก็ให้ความลื่นไหลมากๆนะครับ รองรับซิมการ์ดนะครับ ลูกค้าที่มีซิมการ์ดก็สามารถนำซิมการ์ดมาใส่ได้เลยนะครับโดยไม่ต้องแชร์ hotspot Wi-Fi นะครับ โอเคมีกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะครับลงหน้าจอนะครับสามารถเล่นย้อนหลัง format card ที่ตัวหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล้องบันทึกเหตุการณ์กันนะครับ กล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับก็ให้ภาพคมชัดนะครับสามารถเล่นย้อนหลัง format card ที่ตัวหน้าจอได้นะครับการเรียกดูไฟล์นะครับแตะหน้าจอครั้งหนึ่ง กดรูป play นะครับก็จะเป็นไฟล์บันทึกย้อนหลังที่เรา บันทึกไปแล้วนะครับก็สามารถเรียกดูช่วงเวลาได้นะครับมีเวลาวันที่แสดงให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับก็รองรับ Apple CarPlay จากโทรศัพท์มือถือ iPhone นะครับถ้าลูกค้าที่มี โทรศัพท์มือถือ iPhone และชอบใช้ Apple CarPlay นะครับก็รองรับนะครับเพียงเชื่อมต่อสัญญาณบลูทูธเท่านั้นเองนะครับ แอปพลิเคชันเบื้องต้นที่เราโหลดไว้ให้นะครับก็จะมีตามนี้เลย JOOX TV ออนไลน์ Google Map Netflix นะครับ Spotify YouTube นะครับถ้าลูกค้าที่ต้องการโหลดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถโหลดได้ที่ Play Store ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็รองรับไฟล์ภาพ 4K นะครับที่ให้ภาพละเอียดคมชัดมากๆนะครับ ให้ภาพละเอียดคมชัดสวยงามมากๆนะครับ control พวงมาลัยนะครับก็สามารถสั่งงานได้เหมือนเดิมหมดเลยนะครับ โอเคกล้องถอยหลังนะครับก็ตัดตามเกียร์อัตโนมัติเลยนะครับ ให้ภาพคมชัดใช้งานได้สะดวกเลยนะครับ เรามาลองดูแอปพลิเคชันนะครับ สำหรับ Google Map ก็สั่งงานด้วยเสียงได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถแบ่งหน้าจออย่างละครึ่งได้นะครับถ้าลูกค้าที่ต้องการใช้งานร่วมนะครับเป็นดูแผนที่ไปด้วยหรือว่าจะเป็นการดู YouTube ร่วมด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน แฟชั่นไอแลนด์ สั่งงานด้วยเสียงได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะสะดวกมากๆนะครับ การประมวลผลก็ ลื่นไหลไวมากๆนะครับสำหรับ L9 นะครับ
แฟชั่นไอแลนด์อาจยังไม่เปิดเมื่อคุณมาถึง
เมื่อเราเริ่มการนำทางนะครับแผนที่ก็สามารถย่อเป็นขนาดเล็กได้เหมือนกันนะครับหรือว่าจะเป็นการแบ่งหน้าจออย่างละครึ่ง ก็ทำได้นะครับ อีกด้านหนึ่งเราต้องการดูอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นทีวีหรือว่า YouTube ก็เลือกดูได้เหมือนกันนะครับสามารถเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้จะเป็นการแบ่งหน้าจออย่างละครึ่งนะครับ ก็ยังสามารถ control ได้ทั้งสองหน้าจอนะครับ สำหรับหน้าจออย่างละครึ่งก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปลองดูเป็นทีวีออนไลน์นะครับ ทีวีออนไลน์นะครับก็จะเป็นช่องฟรีทีวีทีวีดิจิตอลนะครับช่องรายการจะอยู่ด้านบนให้ลูกค้านะครับสามารถเลือกดูได้ตามด้านบนนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูสักช่องหนึ่งนะครับ
เรียนบอกคุณผู้ชมของแบบนี้คือดีมาก
เมื่อเราเข้าดูช่องทีวีนะครับเราสามารถเปลี่ยนช่องรายการด้านบนนี้ได้นะครับก็จะสะดวก ง่ายมากๆเลยนะครับ
บาทนี้ให้ฟรีตัวนี้ได้อะไรบ้าง
โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองโหมด Apple CarPlay จากโทรศัพท์ iPhone นะครับตัวนี้ก็เพียงเชื่อมสัญญาณบลูทูธเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้เมื่อเราเชื่อมสัญญาณบลูทูธเรียบร้อยนะครับ Apple CarPlay ก็ เด้งขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแผนที่ระบบโทรศัพท์เพลงจากโทรศัพท์มือถือนะครับก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับติดต่อได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับวันนี้สวัสดีครับ